ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่สมุทรปราการซิตี้ครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกประกาศแต่งตั้งทางด้านยาสุชิโยชิดะกุนซือชาวญี่ปุ่นเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับโดยชื่อหนาดกุนซือวัย 61 ปีรายนี้ครับมีดีกรีเคยพาทีมชาติญี่ปุ่นชุด U20 ปีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกในปี 2007 รวมถึงพาทีมชาติญี่ปุ่นชุด U19 ปีครับเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี 2006 และเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 2012 เลยครับโดยชื่อหนาดในช่วงเวลาที่ทางด้านยาสุชิโยชิดะคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุด U19 ในปี 2006 และชุด U20 ในปี 2007 ครับขอมีทางด้านนาจิเมะโมริยาสุครับเฮดโค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นคนปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอีกด้วยครับอีกทั้งยังเป็นผู้ปลุกปั้นสตาร์ดังนักเตะจากญี่ปุ่นมากมายอาทิเช่นทางด้านชินจิคาวะโทโมอากิมากิโนะอาซึโตะอุจิดะและทางด้านโยซิเกะคาชิวากิแหละฮะและทั้งนี้ครับผลงานในลีกฤดูกาลนี้ครับหลังจบเลกแรกของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับแข่ง15นัดชนะ3เสมอ5แพ้ไป7มี14คะแนนหลังอันดับที่13ของตารางล่าสุดเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับจะเปิดรังพบกับหนองบัวพิชญ FC ในศึกลีโวไทยลีก 2021 ในนัดที่ 22 ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมครับณสนามสมุทรปราการสเตเดียมนะครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ครับจ่อเปิดตัวทางด้านไดสุเกะ ซาโตะเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยชื่อหนาทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ทีมอันดับ 11 ในศึกลีโวไทยลีก 2021 ขยับตัวในตลาดซื้อขายนักเตะเลยครับและกำลังจะได้ตัวทางด้านไดสุเกะ ซาโตะเบ็คของสุพรรณบุรี FC เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยชื่อหนาทางด้านราชันมังกรครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแรกๆหลังเก็บไปได้แค่ 18 แต้มมีแต้มเหนือทีมโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นในตอนนี้แหละฮะโดยชื่อหนาล่าสุดครับพวกเขาได้ปล่อยตัวนักเตะออกไปหลายรายและกำลังจะได้ตัวทางด้านไดสุเกะ ซาโตะเบคของทีมชาติฟิลิปปินส์เข้ามาร่วมทีมและจะมีการเปิดตัวในเร็ววันนี้ครับโดยในเลกแรกซาโตะถือเป็นกำลังหลักของทีมสุพรรณบุรี FC หลังลงสนามไปถึง 14 นัดด้วยกันแหละฮะ และสำหรับทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ครับมีคิวต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดในเลกที่ 2 ในวันที่ 8 มกราคมนี้แหละครับประเด็นนี้ต้องกรองกันหน่อยนะครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับกับทางด้านฟิลิปโรเลอร์ครับบินสมทบช้างศึกที่สิงคโปร์เลยครับโดยเข้ารับการกักตัว1วันก่อนตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยมีผลเป็นลบโดยเจ้าตัวมีลุ้นในเกมดวลฟิลิปปินส์ในวันที่ 14 ธันวาคมนี้อีกด้วยเลยครับโดยหลังจากที่ทางด้านฟิลิปโรเลอร์ครับเบคขวาจากสโมสรการท่าเรือ FC ที่มีชื่อเป็น1ใน 30 ขุนพลทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่บริศึกฟุตบอลซูซูกิครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์โดยได้เดินทางกลับไปยังประเทศเยอรมันครับเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวรวมถึงดูแลลูกที่ป่วยกระทันหันในช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกด้วยเลยฮะและที่ขนาดล่าสุดครับทางด้านฟิลิปโรเลอร์ครับแบ็คขวาทีมชาติไทยบินตรงจากเยอรมนีเดินทางถึงประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยครับโดยเข้ารับการกักตัว1วันก่อนตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นลบแม้ว่าจะไม่ทันในเกมนัดที่ 2 ที่จะดวลกับทีมชาติเมียนมาในเย็นนี้ครับแต่แบ็คขวาวัย 27 ปีจะเริ่มลงฝึกซ้อมกับทั้งช้างศึกในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมและมีลุ้นช่วยทีมในเกมนัดที่ 3 พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ 14 ธันวาคมนี้แหละครับโดยที่ทั้งนี้ครับจากการที่ฟิลิปโรเลอร์เดินทางมาสมทบทีมชาติไทยครับทำให้ตอนนี้มีนักเตะครบทั้ง 29 คนหลังจากก่อนหน้านี้ทางด้านโจนาธานเข็มดีประกันหลังวัย 19 ปีต้องขอถอนตัวออกจากทัพช้างศึกกลับประเทศเดนมาร์กครับเนื่องจากมีการป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารจึงจำเป็นต้องกลับไปรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของทีมตัวเองแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับจากที่เมื่อวานทางด้านมีข่าวออกมาในช่วงค่ำว่าโจนาธานเข็มดีขอถอนตัวออกจากทัพช้างศึกครับเลยมีทางด้านแฟนคลับก็สงสัยว่าทางด้านขอสาเหตุที่ทางด้านโจนาธานเข็มดีต้องถอนตัวออกไปเกิดจากสาเหตุใดเลยฮะและจากกรณีที่ทางด้านโจนาธานเข็มดีครับกองหลังทีมชาติไทยชุดการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้ขอถอนตัวออกจากทีมชาติไทยโดยทางมาโนโปกิ้งบัวหน้าผู้สอนครับได้ทำการหารือร่วมกับทีมแพทย์ประจำทีมและทางทีมแพทย์มีความเห็นก่อนตัดสินใจให้นักเตะขอถอนตัวออกจากทีมชาติเลยฮะโดยที่หน้าทั้งนี้ครับทางด้านช้างศึกครับก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ทางด้านโจนาธานเข็มดีต้องขอถอนตัวออกทัพช้างศึกครับว่าทั้งนี้ครับโจนาธานมีปัญหาปวดท้องรวมกับอาการท้องผูกตั้งแต่เดินทางมาถึงสิงคโปร์ 2-3 วันแรกครับซึ่งทางทีมแพทย์สงสัยอาการเริ่มต้นของโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนจึงให้ยารักษาโรคตามอาการดังกล่าวแต่เนื่องจากความเข้มข้นในการฝึกซ้อมรวมทั้งอาหารสไตล์เอเชียที่นักเตะไม่คุ้นเคยทำให้มีอาการปวดมากขึ้นระหว่างการซ้อมในวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาและทั้งนี้ครับทีมแพทย์ได้ส่งตัวทางด้านโจนาธานเข้าตรวจร่างกายอย่างละเอียดทันทีที่โรงพยาบาลโดยการตรวจเลือดและเอ็กซเรย์ช่องท้องครับและผลออกมาว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติและทีมแพทย์ก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันเดียวกันเมื่อกลับมาเข้าแคมป์ทางทีมแพทย์ประจำทีมยังคงดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับรวมทั้งได้มีการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารให้เหมาะสมกับโจนาธานโดยเฉพาะด้วยแต่งานปวดท้องยังคงรบกวนทั้งชีวิตประจำวันและการฝึกซ้อมครับทางทีมแพทย์จึงได้หารือกับตัวผู้เล่นจนได้ข้อสรุปว่าการให้ผู้เล่นได้กลับไปรักษาการป่วยรวมทั้งได้พักฟื้นเพื่อร่างกายสมบูรณ์และมีความพร้อมในการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแหละครับและทั้งนี้ครับประกอบกับทางด้านโจนาธานเข็มดีครับมีแพทย์ประจำตัวที่ประเทศเดนมาร์กการดูแลติดตามอาการโดยแพทย์ประจำตัวที่มีข้อมูลทั้งหมดรวมถึงการส่งตรวจเพิ่มเติมในกรณีที่จำเป็นเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวครับจึงถือเป็นการออกทางดีที่สุดเพื่อผู้เล่นกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่กุนซือจอมเทคนิคของฉลามชลอย่างโค้ชเตี้ยครับออกมาตอบชัดทีมไร้แผนปล่อยทางด้านกฤษดาในช่วงเลกที่ 2 หลักตกเป็นเป้าหมายของการเสริมทัพของบิ๊กทีมในไทยลีกเลยฮะโดยชินาโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐครับเฮดโค้ชของทางด้านชลบุรี FC ครับออกมายืนยันชัดเจนทีมไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวทางด้านกฤษดา กาแมนกองหลังดาวรุ่งที่กำลังเนื้องอมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่ 2 ของฤดูกาล 2021 เลยครับโดยที่ทางด้านฉลามชลครับทำผลงานได้อย่างน่าพอใจหลังผ่านครึ่งทางของฤดูกาล 2021 เมื่อก้าวขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 ของตารางหลังจบเลกแรกนะครับและอย่างไรก็ดีครับทางด้านชลบุรี FC ครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐกลับต้องเสียวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางเด็กสร้างที่เติบโตจากผลผลิตซึ่งเป็นกำลังหลักของทีมครับไปอยู่กับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดแบบสุดเซอร์ไพรส์ในช่วงเลกที่ 2 เหมือนกันเลยครับโดยซึ่งนอกจากนี้ครับทางด้านวรชิตเลยครับล่าสุดก็คือทางด้านกฤษดา กาแมนกองหลังดาวรุ่งที่ปัจจุบันก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของทางด้านมาโน่ โพกิ้งก็เป็นอีกหนึ่งคนแข้งที่ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมในไทยลีกโดยเฉพาะการท่าเรือ FC เลยฮะโดยที่นัดล่าสุดครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสม พบประเสริฐครับมีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านโกประเทศไทยผ่านการไลฟ์สดถึงเรื่องราวของทีมในช่วงแรกๆรวมถึงตอบคำถามแฟนบอลอย่างเป็นกันเองนะฮะซึ่งในหนึ่งในนั้นครับคือคำถามจากแฟนบอลที่ถามว่าชลบุรีมีโอกาสปล่อยตัวทางด้านกฤษดา กาแมนหรือไม่ในช่วงเลกที่ 2 หากต้องการแลกตัวกับทางด้านสรรเสริญลิมวัฒนะซึ่งโค้ชเตี้ยครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่าสรรเสริญกับทางด้านกฤษดาคนละสไตล์กันผมเคยทำงานกับตอนเขาที่คุมทีมชาติไทย U19 แต่ความแข็งแกร่งความหลากหลายยังสู้เจ้าเล็กไม่ได้ครับซึ่งทั้งคู่ต่างก็อายุต่างกันและทั้งนี้ครับไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวทางด้านกฤษดาแต่ถ้าในอนาคตมีแถมมา2คนผมก็รับได้และทั้งนี้ครับผมคิดว่าทีมยังไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยตัวทางด้านเจ้าแรกผมขอทางด้านฝึกฝีเท้าของเขาอีกสักนิดถ้าฝึกฝีเท้าเสร็จราคาดีก็ไปได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ